ใช้มือถือตอนที่ฝนตกฟ้าร้องอันตรายไหมคลิปนี้ครับหลายคนนะครับน่าจะมีคำถามในใจว่าตอนที่มันฝนตกฟ้ามันร้องเนี่ยเราใช้โทรศัพท์เนี่ยมันจะฟ้าผ่าไหมมันอันตรายไหมนะครับคำตอบเป็นอย่างนี้ครับอย่างแรกก่อนนะครับเราทำความเข้าใจก่อนนะครับเวลาฟ้าผ่าทีหนึ่งนะครับฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าเนี่ยนะก็จะมีกระแสไฟฟ้านะครับจากฟ้าลงดินดินขึ้นฟ้าแล้วก็เจอกันแบบนี้ปึ้งซึ่งขนาดของเส้นไฟฟ้านะครับที่ผ่านลงไปที่พื้นเนี่ยครับจากฟ้าลงดินเนี่ยนะมีขนาดอยู่ประมาณนิ้วหนึ่งประมาณนี้นะครับแต่บริเวณที่ฟ้าผ่าลงไปนะครับตรงนั้นนะครับมีความร้อนเท่ากับพระอาทิตย์เป็นพลาสมาเท่ากับพระอาทิตย์เลยนั่นแปลว่าจุดนี้แหละครับสิ่งนี้แหละครับที่ทำให้บริเวณเหล่านั้นเกิดความเสียหายถ้าคนอยู่ตรงนั้นก็ถึงชีวิตแน่ๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะครับทีนี้คำถามคือเราใช้โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยครับตอนที่มีฝนฟ้าคะนองเนี่ยเป็นอะไรไหมนะครับเวลามีฝนตกหรือฟ้าร้องนะครับเราไม่ควรอยู่ที่โล่งแจ้งนะครับเราควรอยู่ในอาคารหรือในรถไม่ควรอยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับทีนี้คำถามคือถ้าเราโทรศัพท์นะครับตอนที่ฝนตกฟ้าร้องนะครับเป็นอันตรายไหมไม่เป็นอันตรายถ้าเราอยู่ในอาคารอยู่ในรถไม่เป็นอันตรายนะครับเพราะว่าเราจะโดนฟ้าผ่านะครับมันเกิดจากสาเหตุที่เราอยู่ที่กลางโล่งแจ้งนึกออกไหมเพราะฉะนั้นฟ้าจะผ่าไม่ได้เกิดจากการที่เราใช้มือถือแต่ฟ้าจะผ่าเกิดจากที่เราอยู่ที่พื้นที่โล่งแจ้งสมมติว่าเราฝนตกฟ้าร้องอยู่นะแล้วสมมตินะเราไปอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งนะครับสมมติว่าเราใช้มือถือนะครับฟ้ามันจะผ่ามันก็ผ่าของมันอยู่แล้วไม่เกี่ยวกับการใช้มือถือนะครับนึกออกไหมแต่ทีนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับทุกครั้งที่มีฟ้าร้องฝนตกฟ้าร้องเนี่ยฟ้าผ่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ควรออกไปข้างนอกไหม <laughs> เราควรอยู่ในรถอยู่ในบ้านอยู่ในอาคารอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นน่าจะปลอดภัยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้มือถือแล้วอยู่ในอาคารไม่เป็นไรเราใช้มือถืออยู่ในรถปลอดภัยไม่เป็นไรเหตุผลเดียวที่เราจะโดนฟ้าผ่าหรือไม่ปลอดภัยนะครับเหตุผลเดียวนะเพราะเราอยู่ที่โล่งแจ้งไม่เกี่ยวกับมือถือโอเคไหม <laughs> ทีนี้เราจะสังเกตได้ยังไงนะครับว่าฟ้ากำลังจะผ่านะครับเราสังเกตนะครับเมื่อฟ้ากำลังจะผ่าลงมาขนจะลุกจะรู้สึกนะครับถ้าเกิดว่าเราหลบไม่ทันหมายว่าเราเข้าในอาคารไม่ทันนะครับให้เรายืนเท้าชิดแล้วก็ก้มต่ำนะครับอันนี้วิธีการเบื้องต้นนะครับตอนที่ฟ้ากำลังจะผ่าถ้าเราอยู่ข้างนอกนะแต่พยายามหาอาคารนะครับหรือเข้าในรถท่านจะปลอดภัยที่สุดนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับแชร์ออกไปให้เพื่อนนะใครที่มีคำถามนะครับกดลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามครับ